สำคัญมากดในศรีวัชรเมธากุลเน้น 4 สิ่งสำคัญก่อนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุย VNL 2023 สัปดาห์ที่ 2 สำคัญมากโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลเน้น 4 สิ่งสำคัญ ก่อนตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ในช่วงกลางสัปดาห์หน้าล่าสุดโค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุลกล่าวว่า สิ่งนี้เน้นคือเราจะเน้นในเรื่องของการปรับตัว การใช้ทักษะขั้นพื้นฐาน ความสัมพันธ์ในทีมรวมถึงความเข้าใจในเรื่องของตัวตีตัวเซตให้มากขึ้นในวันนี้ แล้วก็เรื่องการปรับตัวของนักกีฬาเอง ค่อนข้างช้าเรื่องของการเคลื่อนที่เองก็จะช้าลง เราก็ค่อยๆ ปรับเขาไปในช่วงเวลาที่เหลือนี้ ถ้าถามว่ากังวลอะไรจริง ๆ เราก็ไม่ได้กังวลอะไรครับ ก็พยายามให้นักกีฬาของเราปรับตัว และดูแลตัวเองให้มากขึ้นครับสำหรับคู่แข่งของตบลูกยางสาวบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงเล่นในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ระหว่างวันที่ 14-18 มิถุนายน โดยมีชาติร่วมกลุ่มอย่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเยอรมนี วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบีย และวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโครเอเชีย